สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้พามาย่างตลาดนัดจ้า ตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุด ในอเมริกาจ้ะ อืม นี่คือตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกา ถ้าบ่ได้ยินเสียงก็ขออภัยด้วยค่ะ วุ่นวายจ้ะ มากับสามีค่ะ อืม คนหลายหลายจ้ะพี่น้อง เบิ่งคนพุ่นน่ะ ย่างหลายเลยจ้ะ สามีก็บ่สวมหน้ากากหรอกจ้ะ เออ ว่าเขาบ่สวมกันว่าจ้ะ เงือดหลาย คนหลายแฮงจ้ะพี่น้อง ขออภัยเด้อค่ะ มือก็อาจจะเป็นสั่นๆ เพราะว่า เอากล้องมาอยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่ามันสลับกล้องบ่ได้ก็เลยเอาโทรศัพท์ถ่ายจ้ะ บางคน ย่างหลายเลยจ้ะพี่น้อง จักมาแต่ไส สามีก็บอกว่าอยากให้ถ่ายคลิปดอกจ้ะ เพราะว่าคนมันหลาย มันวุ่นวายสายสูง แต่ก็อยากถ่ายให้เห็นจ้ะ เพราะว่าข้อยก็เพิ่งมาครั้งแรกจ้ะพี่น้อง อันนี้คือตลาดที่ใหญ่ที่สุด ตลาดนัดเด้อจ้ะ ตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาเนาะ มันบ่ได้มีแค่ตรงนี้จ้ะ มันสิมีอยู่สามจุดข้ามถนนไปอีก อืม ขายอีหยังแหน่บ่เนี่ย ปืน โอ้ คนหลายจ้ะพี่น้อง <laughs> เสื้อผ้า เขาว่าก็สิมาซื้อหมาจ้ะพี่น้องสามีว่าเธออย่าไปซื้อนะว่าซั่นหมาสิตายเด้อว่าซั่น เพราะว่าย่างมากกว่าสิฮอดพี่น้องบ่ขี่รถมาย่างมาจ้ะย่างมาประมาณ ประมาณ สามสิบนาทีจ้ะฮอดเพราะว่ามันบ่มี ที่จอดรถ อืม ฮอด เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยจ้ะ แดดก็แดดร้อนก็ร้อน วันนี้สามีเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ข้อยมาอยู่นี่ปีหนึ่งแล้วก็บ่เคยมาจักเทื่อจ้ะพี่น้องนี่ล่ะครั้งแรกขนาดอยู่ใกล้ๆนะ เฮ้ย ก็ได้ยินเสียงหมาปะ คนหลายจ้ะ คนหลายคักบ่คิดว่าคนสิหลายปานนี้จ้ะ อันนี้เพิ่งเปิดมาแล้วประมาณ เดือนหนึ่งจ้ะหลังจากที่ หลังจากที่เขาปิดโควิดไป หลายเดือนอยู่ <coughs> โอ้ยเบิ่งพี่น้องคน พูดนะ
Like, get out the way. <laughs>
Now, if you try to fill it with another bottle, somebody else's, and it won't go in because it's too thick, just add some rubbing alcohol to it, shake it, and it'll thin it out, and it'll go in. Then you can
Oh, thank you. We thank you so much.
เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่ง แป๊บๆหนึ่งจ้ะบ่ถ่ายโดนดอก ตลาดนัดอยู่นี่จ้ะพี่น้องเขาจะเปิด เดือนละหนึ่งครั้ง เดือนละหนึ่งครั้งคือว่า สี่มื้อจ้ะพี่น้องเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งมีสี่วันนะคะ คนก็เลยเยอะคนก็เลยหลาย
She did go out.
เข้าตลาดเสื้อผ้าได้สามีก็ได้ พาเข้าตลาดเสื้อผ้าจ้ะ
Look for things you like.
บ่มักดอกอยากได้แต่หมา เสื้อผ้าข้อยบ่ค่อยซื้อจ้ะพี่น้องข้อยอยากได้แต่หมา เบิ่งคนโอ้ขายดีแฮงพี่น้อง คนเลือก ดีคืองามแท้ เบิ่งพี่น้องคนเลือกเสื้อผ้า I don't like.
Okay.
เนี่ย
Keep going.
ขออภัยนะคะ เสียงอาจจะดัง จักเสียงคนเว้าจ้ะพี่น้อง คนหลาย เสื้อผ้าถูกก็นี่ ห้า ย่างก็บ่ได้จ้ะพี่น้องคนหลาย คนหลายคักย่างก็บ่ได้เว้ยย่างได้เทื่อละ ก้าวเทื่อละก้าวคือกันกับไอ้อยู่บางบ่อน่ะ งานหลวงพ่อปาน คือกันกับงานหลวงพ่อปานอยู่บางบ่อพี่น้องแบบนี้ล่ะจั่งซี้ล่ะ แบบคือกัน คนหลายคัก โอ้ ย่างเบิดมื้อก็บ่ทั่วจ้ะ มันใหญ่แฮง โอเค มันใหญ่มาก เดินทั้งวันก็ไม่ทั่ว แล้วจ้ะพี่น้องคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี่นะคะ มาพ้อกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ หาเบิ่งซื้อของกันจ้ะพี่น้อง หาเบิ่งหมาหน่อยกัน มาพ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ